โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นต้องขอสวัสดีทุกท่านนะคะ รู้สึกเด็กไปเลย <laughs> รู้สึกเด็กไปเลยนะคะเอ่อปกติเนี่ยคุณครูก็สอนตั้งแต่ปวช ปวส แล้วก็ปตรีด้วยเนาะ <laughs> ก็เลยปกติปตรีก็จะมีผู้ใหญ่ไปเรียนด้วยอยู่แล้ว แต่ก็วันนี้ก็รู้สึกเป็นเป็นเกียรติมากนะคะ เอ่อที่จริงสำหรับโครงการนี้เนาะครูไม่แน่ใจว่า เอ่อจะต้องมีการเวิร์กช็อปหรืออะไรไหมนะคะครูก็เลยเตรียมมาหลากหลายด้านมากทั้งช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ การสร้างเพจ ไลน์ แอดนะคะในการที่จะเป็นช่องทางเอาไปให้เกษตรกรของเราเนี่ยสามารถจำหน่ายสินค้าได้จริงๆนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการสมัครพวกสมาชิกเอ่อการจำหน่ายสินค้าเกษตรผ่านทางพวก Lazada แล้วก็ Shopee ด้วยนะคะ ซึ่งพวกนี้มันเป็นช่องทางฟรีที่เราสามารถ เอ่อไปขายสินค้าได้นะคะ ณ ปัจจุบันเนี่ยเกษตรกรก็เข้าช่องทางนี้กันค่อนข้างเยอะ ครูก็เลยเตรียมเตรียมมาให้ด้วย เนาะ เราเราเริ่มกันได้เลยใช่ไหมคะ <laughs> ไม่ถนัดกับการนั่งพูดเลย เหมือนเหมือนติดติดนิสัยครูที่แบบเดินเดินไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วย เหมือนเด็กนักเรียนเลยนะคะ ถ้าถ้าตรงไหนตามไม่ทันก็บอกครูครูก็ได้นะคะ ครูพูดไวนิดนึง ติดติดพูดไวนะคะ ได้ได้เลยใช่ไหมคะ
อ่านี่คือเป็นตัวหลัก
โอเค
อันนี้เป็นไฟสัญญาณ
ไม่ถนัดเลยเดี๋ยวสักพักก็น่าจะยืนตรงนี้แล้ว ไม่ถนัดนั่งพูดเลย อ่าอันนี้ประวัติของครูนะคะ ครูจะจบปริญญาตรีทางด้านการตลาด ที่จริงครูเรียนสายอาชีวะนะคะ สายอาชีพ เรียนการตลาดเนี่ยมาตั้งแต่ปวช ปวส ปตรีนะคะ จนถึงปริญญาโทก็ยังจะเป็นทางด้านการจัดการวิศวกรรมธุรกิจ อันนี้จะเป็นเรียนเกี่ยวกับพวกระบบการบริหารงานคุณภาพของธุรกิจนะคะ จากราชมงคลธัญบุรีนะคะ ทีนี้ อันนี้กลับมานะคะ เดี๋ยวครูลองคุยเกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ถือว่าเป็นการสอนแล้วกันเนาะ เป็นการบรรยายแบบแลกเปลี่ยนความรู้กันแล้วกันนะคะ เพราะว่าเท่าที่ดูจากประวัติแล้วเนี่ยหลายๆท่านก็น่าจะแบบมีความรู้เกี่ยวกับการทำตลาดอยู่แล้วนะคะ ในส่วนตัวนี้เนี่ยครูจะเอาเทคนิคเกี่ยวกับการที่เราจะเข้าไปสู่ตลาดตลาดออนไลน์นะคะ โดยเฉพาะในสถานการณ์ปัจจุบันเนาะ เราไม่สามารถที่จะทำตลาดออนไลน์ออฟไลน์ได้แบบเต็มรูปแบบนะคะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
นักเรียนทางนี้จ้ะนักเรียนทางนี้
สวัสดีค่ะ
นักเรียนตัวแม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่านะคะจากสถานการณ์ในปัจจุบันเนาะโควิดมันระบาดอยู่อย่างไม่หยุดหย่อนอยู่กับเรามาสองปีแล้วนะคะเราจะทำตลาดแค่ออฟไลน์อย่างเดียวเนี่ยเหมือนจะไม่ใช่ทางอยู่รอดสำหรับนักธุรกิจในเกือบเกือบเอ่อทุกธุรกิจเลยนะคะดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยพยายามหาช่องทางที่จะสามารถเข้าถึงลูกค้าโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเอาชีวิตเราไปเสี่ยงภายใต้สถานการณ์ที่มันไม่ปลอดภัยณปัจจุบันถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยมันมีเอ่อมันก็เลยมีลักษณะของการก้าวข้ามผ่านการทำตลาดแบบออฟไลน์ไปสู่ออนไลน์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะสังเกตว่าหลายๆท่านใช้ Facebook กันอยู่ใช่ไหมคะ เอ่อ Facebook Facebook เกือบของของทุกท่านเนี่ยก็จะจะเห็นว่าในแต่ละวันจะมีเด็กๆเอ่อทั้งเด็กทั้งวัยรุ่นทั้งผู้ใหญ่ในการขายของไม่หยุดหย่อนเลยนะคะแถมทวีความรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆเกือบทุกวันนะคะหน้า Facebook ตอนนี้แทบจะไม่มีอะไรแล้วมีแต่เด็กๆขายของนะคะเต็มไปหมดเลยนะคะซึ่งมันเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะที่เขาสามารถทำได้ตลอดเวลายิ่งช่วงการเรียนการสอนแบบออนไลน์เนี่ยเขาสามารถโพสต์ขายไปด้วยในขณะที่ก็ฟังครูไปด้วยนะคะดังนั้นการตลาดออนไลน์เนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นทางเลือกในสถานการณ์ปัจจุบันแต่มันแทบจะเป็นช่องทางที่ตอบโจทย์วิกฤตในปัจจุบันได้เป็นอย่างดีนะคะดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องโฟกัสก่อนในการที่เราจะทำตลาดออนไลน์เนี่ย อันแรกนะคะเราจะต้องพยายามหา หาช่องทางในการสร้างรายได้ซึ่งปัจจุบันนะคะ เราจะไม่ได้มีแค่ Facebook กับ ไลน์ แล้วนะคะ TikTok เริ่มเข้ามามีใครเล่น TikTok บ้างไหมคะ TikTok ตอนนี้เข้าสู่ระบบธุรกิจอย่างเต็มรูปแบบนะคะมีการทำโฆษณาผ่าน TikTok ด้วยนะคะโดยที่ คนที่เข้าไปทำโฆษณาผ่าน TikTok ก็เสียค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกันกับ Facebook เลยนะปัจจุบันนะคะจากอดีต Face เอ่อจากอดีต TikTok แค่ เอ่อเป็นแอปพลิเคชันที่ ทำวิดีโอเพื่อแก้เครียดสำหรับผู้บริโภคแค่นั้นแต่ณปัจจุบันนี้เป็นช่องทางการหารายได้แบบเต็มรูปแบบนะคะการสร้าง community ก็คือการสร้างชุมชนเหมือนกับการที่เราเนี่ยพยายามแทรกตัวเข้าไปในชุมชนที่คาดว่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายของเราอย่างเช่นเราขายสินค้าเกษตร เราก็มักจะไปอยู่กับ community เอ่อ community กลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่ชอบซื้อสินค้าเกษตรชอบบริโภคพวกผักออร์แกนิกนะคะหรือกลุ่มเอ่อกลุ่มทางโซเชียลมีเดียที่เขาสร้างกันเยอะแยะมากมายนะคะซึ่งครูก็อยู่เกือบทุกกลุ่มเลยไม่รู้อยู่อะไรเยอะแยะมากมายนะคะเข้าไปทุกกลุ่มเลยโดยเฉพาะกลุ่มที่คาดว่าเขาจะมีกำลังซื้อสินค้าของเราอันนี้คือทางเลือกหนึ่งนะคะ การทำระบบสมาชิก ณ ปัจจุบัน Facebook มีกลุ่มเยอะมาก กลุ่มพวกนี้ทำขึ้นมาทำไมนะคะ ตอนเข้ากลุ่มไม่เสียเงินหรอก แต่ว่าเราจะเสียเงินตอนที่เอ่ออย่างเช่นกลุ่มดูซีรีส์สำหรับเด็กวัยรุ่นนะคะ มีการแปลซับซีรีส์ ตอนแรกดูฟรีฟรีตลอดเลยสักพักซีรีส์ที่มาใหม่นะคะ จะเสียเงินซื้อเหมือนกับสมัครสมาชิกรายเดือนเดือนละสิบบาทยี่สิบบาท แต่เดือนละสิบบาทยี่สิบบาท ถ้าสองพัน เอ่อ สองพันคนก็ปาไปกี่บาทแล้วคะ สองหมื่น ถูกไหมคะ ต่อเดือน แค่สิบบาทยี่สิบบาทแค่นั้นเองนะคะ อันนี้คือการลักษณะของการทำระบบสมาชิกผ่านโซเชียล เหมือนเราสร้างกลุ่มขึ้นมา เรากลุ่มในกลุ่มกลุ่มนี้เราจะได้ทั้งคนที่จะซื้อเรา แล้วก็จะได้ค่าบริการจากเขาด้วย สิบบาทยี่สิบบาทเท่านั้นแต่สามารถสร้างรายได้ให้กับเด็กๆกลุ่มนี้เยอะมากนะคะ การโฟกัสในช่องทางที่เราเนี่ยสร้างยอดขายอยู่แล้วก็คือ ถึงแม้แต่เอ่อแม้แต่ว่าเราจะหาช่องทางใหม่ๆ แต่เราก็ไม่ได้ละทิ้งช่องทางเดิมที่เราขายได้ อย่างเช่นสินค้าเกษตรในปัจจุบันเท่าที่ครูดูเนี่ยจะมีเว็บไซต์ที่เป็นสื่อกลางให้เราไปขายสินค้าเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวตอนท้ายๆครูมีเว็บไซต์มาให้ดูด้วย แล้วก็มีแอปพลิเคชันที่เขาพยายาม support สนับสนุนเกษตรนะคะ แต่คุณไม่แน่ใจว่าลูกค้าเนี่ยเข้าไปซื้อได้มากน้อยแค่ไหน เพราะตัวครูเองเนี่ยเหมือนกับว่าถ้าในต่างจังหวัดเราเนี่ยยังไม่ค่อยไม่ค่อยบูมมาก แต่ไม่แน่ใจว่าในกรุงเทพที่เขาหันมาบริโภคพวกออร์แกนิกอย่างแท้จริงเนี่ยมันอาจจะสูงมากเลยก็ได้นะคะ การยึดพื้นที่โฆษณานะคะ ยึดคำไอ้คำว่ายึดพื้นที่โฆษณาหมายถึงว่า จะทำการโฆษณายังไงให้คนไม่ได้รู้สึกว่าเราทำโฆษณาอยู่ เคยอ่านคอนเทนต์ประโยคอะไรที่เด็กๆเขาพยายามสร้างแคปชั่นที่เหมือนแค่เป็นประโยคบอกเล่า เป็นเรื่องราวเล่าเรื่องราวของเราเฉยๆ นั่นคือการทำโฆษณา มันเหมือนกับการที่พยายามให้คนเราเนี่ยให้คนภายนอกติดตามเราอยู่ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะคะ บางบางบางโพสต์เนี่ย จะยาวมาก แต่เชื่อว่าคนในปัจจุบันนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มผู้บริโภคที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเอ่อเกษตรกรจริงๆเนี่ยเขาจะชอบอ่านเรื่องราวพวกนี้ค่ะ เหมือนกับตอนที่มีข่าวว่าปลูกทุเรียน จองทุเรียนตั้งแต่ทุเรียนยังไม่ออกลูก ด้วยการที่เขาจะพยายามโพสต์ว่าเออตอนนี้ทุเรียนของเขาเป็นยังไงบ้างที่ลูกค้าจองเหมือนตอนปลูกข้าวอะค่ะ ข้าวออร์แกนิกประมาณนั้นเลยนะคะ อันนี้คือลักษณะของการยึดพื้นที่โฆษณา คือการทำโฆษณายังไงให้คนไม่รู้สึกว่าเรากำลังทำโฆษณาอยู่ นะคะ ตัวต่อมาเนี้ยจะเป็นลักษณะของการยิงยิงโฆษณาที่ภาษานักการตลาดนะคะ หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่ายิง ad นะคะ ยิง ad ยิงยังไงโดยเฉพาะเพจ Facebook เนี่ยมีถึงขั้นที่เขาพยายามเปิดเป็นคอร์สสอนยิง ad เลยทีเดียวนะคะ ยิง ad ยังไงไม่ให้เสียเงินเยอะแต่ลูกค้าได้กลับมาเยอะคำว่ายิง ad นะคะ หลายๆท่านจะเคยได้เห็นโพสต์บางโพสต์ที่มันจะมีใต้โพสต์หรือว่าใต้เพจว่าได้รับการสนับสนุน อันนั้นคือลักษณะที่เขาทำการยิงโฆษณา ซึ่งมันจะไปหากลุ่มเป้าหมาย โดยมันไปหากลุ่มเป้าหมาย ตอนที่ว่าสมมุติถ้าคุณครู search ทำอะไรก็แล้วแต่ใน Facebook ไอ้ตัวนั้นล่ะค่ะ ad ตัวนั้นจะขึ้นมาในทันทีนะคะ นี่คือลักษณะของการยิงโฆษณา มันทำให้เราเจอกลุ่มลูกค้าที่คาดว่ามันจะเป็นของเราได้ตรงจุดมากขึ้น และก็เสียเงินแค่เดือนเดือนหนึ่งไม่กี่ร้อยนะคะ อันนี้ได้ผลได้รับผลตอบรับค่อนข้างดีนะคะ การโพสต์คอนเทนต์นะคะ คอนเทนต์คือเนื้อหา ซึ่งเนื้อหาปัจจุบันเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นแค่ประโยคหรือคำพูดอย่างเดียวนะคะ เนื้อหาในปัจจุบันนี้ได้ทั้ง YouTube เอ้ยไม่ใช่ YouTube วิดีโอนะคะ รูปภาพ รูปภาพก็มีส่วนสำคัญเหมือนเวลาเราไปซื้อของ การซื้อของออนไลน์เราไม่ได้เห็นของจริงอยู่แล้ว สิ่งแรกที่เราเห็นคือรูปภาพ ทำยังไงให้ภาพเราสวยนะคะ การถ่ายภาพมีความสำคัญมากนะคะ หรือถ้าอยากให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจในตัวสินค้าเราเลยจริงๆ เราก็ทำเป็นวิดีโอเลย เป็นคลิปสั้นๆที่ ลูกค้าเนี่ย ให้ความสนใจ เพราะในปัจจุบันนี้คนจะเข้าไปดูคลิปยาวๆน้อยมากนะคะ เพราะคนเราเนี่ยมีการอดทนก็เลยมีความอดทนในการดูสิ่งต่างๆน้อยลง ดังนั้นการทำแค่คลิปวิดีโอแค่สั้นๆ ให้เห็นถึงตัวสินค้าของเรานะคะ ก็ถือว่าเป็นการทำคอนเทนต์ที่ได้รับความนิยมเหมือนกัน ตัวต่อมาเนี่ยเป็นการโชว์แบนเนอร์บน Google ไอ้โชว์แบนเนอร์ตัวเนี้ยมันหมายความว่าเราทำโฆษณาผ่านหน้า Google นะคะ ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยจะจะเสียค่าใช้จ่ายนิดหนึ่งอาจจะเยอะกว่าการยิง ad Facebook นะคะ แต่ว่ามันจะทำให้เวลาคนเข้า Google เสร็จปุ๊บเนี่ยจะเจอสินค้าของเราก่อน จะเจอโฆษณาของเราก่อนนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือการเพิ่มช่องทางลูกค้าให้ให้เขาสามารถมองเห็นสินค้าของเรามากขึ้นนะคะ มันวิธีการเพิ่มช่องทางให้ลูกค้าเนี่ย มันเหมือนกับว่าอย่าพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยหายไปจากพวกสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะ ก็คือมีการโพสต์มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา มันทำให้ลูกค้าเนี่ยมองเห็นเรามากขึ้นนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยไอ้พวก Facebook เขาก็มีการปรับปรับระบบอยู่ตลอดเวลา บางโพสต์ที่ไม่มีคนตอบคอมเมนต์เลย หรือไม่มีคนกดไลค์กดแชร์เลยเนี่ย มันก็จะรีออกไปอัตโนมัติ ดังนั้นเรามันต้องมีการสร้างที่แบบว่า เอ่อไปคอมเมนต์ตัวเอง สังเกตดูว่าบางโพสต์ของแม่ค้าก็จะมีแม่ค้าน่ะไปเม้นต์ตุ๊กตาเยอะมากนะคะ เพื่อเขาป้องเขาป้องกันเพื่อไม่ให้โพสต์ของเขาหายนั่นเองนะคะ ไอ้ตัวที่สองนะคะ การสร้างคอนเทนต์ที่มันตอบโจทย์ทั้งการสร้างยอดขายแล้วก็แบรนด์ของเรานะคะ คุณไม่แน่ใจว่าเกษตรของเราเนี่ยมีน่าจะมีแบรนด์กันหมดแล้วใช่ไหมคะ แต่ปัญหาสำคัญของแบรนด์เกษตรกรเราก็คือมันเยอะมาก มันเยอะมาก เกษตรเรามีแบรนด์เยอะมาก หมายความว่าทั้งประเทศไทย แค่จังหวัดเราเนี่ยก็โอ้โห จังหวัดเราเป็นจังหวัดเกษตรเนาะ แบรนด์เยอะมากนะคะ ลูกค้าจำไม่ได้ เนื่องจากแบรนด์เกษตรทุกแบรนด์เน้นสีเขียวกับต้นไม้ นะคะ ดังนั้นพอเห็นต้นไม้กับสีเขียวเราก็รู้แล้วแหละว่าเป็นสินค้าเกษตร แต่ลูกค้าจำไม่ได้หรอก เพราะว่า สินค้าเกษตรทุกอย่างส่วนใหญ่มีแค่ต้นไม้กับสีเขียวนะคะดังนั้นสิ่งที่จะ ตอกย้ำลูกค้าได้จริงๆเลยก็คือเราต้องสร้างตัวตนขึ้นมาว่าเราจะทำให้ไอ้สีเขียวกับต้นไม้ของเราเนี่ยมีชีวิตในสายตาลูกค้ายังไงนะคะคือการตอบโจทย์การรับรู้ของลูกค้านั่นเอง การรับรู้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการตอกย้ำอะค่ะเหมือนเอ่อวลีที่ว่าน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันก็ต้องกร่อนบ้างแหละเขาเห็นเราทุกวันเขาก็ต้องจำเราได้บ้างแหละนะคะอันนี้คือเทคนิคการทำแบบง่ายๆเลยดังนั้นพยายามทำเข้าไปค่ะคือโพสต์เข้าไป เผยแพร่เข้าไปนะคะ สักวันมันจะดังขึ้นมาเองมันเหมือนกับว่าแต่ถ้าเราไม่มีความพยายามมากพอมันเหมือนกับว่าโอ๊ยโพสต์มาสองสามวันเป็นอาทิตย์แล้วเป็นเดือนแล้วยังไม่มีคนกดไลค์กดแชร์ฉันเลยฉันเหนื่อยแล้วพอหยุดเสร็จปุ๊บมันก็เหมือนกับว่าไอ้หนึ่งเดือนที่ผ่านมาเราอุตส่าห์พยายามแทบตายมันก็จะหยุดอยู่แค่นั้นนะคะดังนั้นเราต้องพยายามสร้างภาพจำ